ในช่วงปีพุทธศักราช2543ถึง2553องค์การอนามัยโลก WHO ได้กำหนดให้เป็นทศวรรษโรคกระดูกและข้อผู้ป่วยด้ยวยโรคดังกล่าวอายุเฉลี่ยอยู่ที่40-60ปีมีสถิติผู้ป่วยด้ยวยโรคข้อเสื่อมถึง50%ดีบูล เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่อุดมด้วยส่วนประกอบและสารสกัดอันทรงคุณค่าจากกระดูกอ่อนปลาฉลามโดยเฉพาะบริเวณส่วนหูฉลามถือเป็นแหล่งสะสมสารอาหารอันทรงคุณค่าและมีมูลค่าทางการตลาดสูงผลงานวิจัยของนายแพทย์จอห์นเอฟแพรเดนจากประเทศสหรัฐอเมริกาพบว่าสารสกัดจากกระดูกอ่อนบริเวณส่วนหูของปลาฉลามนั้น สามารถช่วยบรรเทาอาการโรคข้อเสื่อมและข้ออักเสบได้เป็นอย่างดีนอกจากนี้ยังมีแคลเซียมจากไข่มุกสายพันธุ์พิเศษที่สามารถรับประทานได้ซึ่งมีคุณสมบัติเฉพาะในการเคลือบผิวกระดูกอ่อนรวมทั้งกระดูกและอวัยวะต่างๆของร่างกายมนุษย์โดยมีคอลลาเจนเป็นองค์ประกอบของโครงสร้างหลักปริมาณของคอลลาเจนที่สะสมในเนื้อเยื่อมักจะลดลงจากปัจจัยของอายุที่เพิ่มขึ้นและปัจจัยสิ่งแวดล้อม ดังนั้นในชีวิตประจำวันเราควรให้ความใส่ใจและเติมสารอาหารในปริมาณที่เพียงพอต่อความต้องการของร่างกายในผลิตภัณฑ์ดีบูญประกอบด้วยไพายบาร์กเอ็กทรักซซึ่งเป็นสารอาหารช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของวิตามินซีและวิตามินอ e, ีในการต่อต้านอนุมูลอิสระที่เกิดขึ้นในร่างกายรวมทั้งปัจจัยภายนอกอันเป็นสาเหตุของความเสื่อมต่อวัยวะต่างๆในร่างกายนอกจากนี้ยังมีวิตามินดีช่วยในการดูดซึมแคลเซียมเข้าสู่ร่างกาย เอร์มอริกช่วยบรรเทาอาการปวดจากไขข้ออักเสบด้วยส่วนผสมที่ลงตัวของดีบูลทําให้การซ่อมแซมเนื้อเยื่อกระดูกอ่อนรอบๆข้อมีประสิทธิภาพได้ดียิ่งขึ้นจากการสํารวจในประเทศไทยประชากรจํานวนถึง10ล้านคนที่มีปัญหาของโรคกระดูกพุนโดย80%เปอร์เซ็น์เป็นเพศหญิงประชากรอีก34ล้านคนมีปัญหาเรื่องของกระดูกบางโดยเฉพาะผู้ที่มีความเสี่ยงเป็นโรคข้อเข่าเสื่อมโรคข้ออักเสบ โรคข้ออักเสบรูมาตอยโรคข้อสึมโรคก,กระดูกพรุนโรคหมอนรองกระดูกสันหลังเคลื่อนนิ้วล็อกอาการปวดเมื่อยตามข้อผู้ที่ต้องการเพิ่มความสูงนักกีฬาอาชีพที่ต้องยืนเป็นเวลานานผู้ที่มีความเสี่ยงเหล่านี้ควรได้รับแคลเซียมอย่างเพียงพอคือ1 0 0 0 0ถึง1,500มิลลิกรัมต่อวันเพื่อความสมดุลของมวลกระดูกในทุกเพศทุกวัย ดีบูนจึงเป็นอีกทางเลือกหนึ่งซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มียอดขายสูงสุดทั้งในยุโรปและอเมริกา